ครับ
เขาเบิ่งเป็นตัวเลขไปเลยเนาะ
ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกคนเนาะครับเนาะ
คือคัดออกมาแล้วไปนะ
เนาะถ้าเบิ่งตัวเลขเพราะว่าตัวอื่นนี่เขาลงไปในช่องแล้วไป
ครับผม ครับสำหรับ
ครับ
ติดตามเอาในช่อง
มื้อนี้ครับผมจะพาพี่น้องครับมาเบิ่ง
ว่าจะเป็นช่องทะเล
ครับ
เนาะครับเนาะ
เนาะแล้วก็ช่องแต้มแล้วก็ช่องปลาตาม
สี่อาจารย์ดังครับผม
คือจะคัดตัวเด่น
ที่จะมาสรุปตัวเลขแนวทางเนาะครับเนาะให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกคนเนาะครับเนาะได้รับชมกันครับผม
แล้วก็ตัวกัน ประมาณนี้แล้วก็สรุปกันครับที่ได้
มันยังบ่หลายตัว
มามาเบิ่งน้ำกันครับ
FC สิงง
ครับ
ผมพี่น้อง
เพราะว่า
ครับมื้อนี้พ่อแต้ม
บ่ต้องมาแพ้
ครับมื้อนี้
ได้มา
เลยคือแบบ
มากันหลาย
ที่
เอาตัวเลข
สำนักครับ
บ้าน
จดๆไปเลย
ผมพี่เดือนสกาวมา
ครับผมเซียนนาดีนะ
เพราะว่า
มาแต้มมาครับผมเซียนนาดี
ครับสิมาสรุปเลขเล่าว
ที่อื่นก็ได้เบิ่งไปแล้ว
มันเบิ่งไปแล้ว
นั่งครับ
น้ำกันสี่สำนักดังคือเก่า
ก็คือไปเบิ่งไรเบิ่งในตามแต่ละช่อง
ก็ได้มาสรุปกันเลขเด่นที่ชนกัน
ครับ FC
แม่นค่ะแม่น
จริงก็มีเลขเขาหลายอาจารย์อยู่ดิ
เลขวิ่งที่ชนกันเท่านั้น
แม่นค่ะแม่น
แต่ว่าบ่ได้เอามาไหมเลขกัน
ไอพี่น้อง FC ไปสายวิ่งสายรูด
ค่ะแม่น
หกหา
ครับผมอ่ะ
กล้อง
วันนี้ถึกๆ
รอสักครู่
นะครับ
เด้อบนล่างเด้อ
ครับผม
เนาะ
เอานี่ก็มาแล้วเอานี่คือ
ครับรอสักครู่ครับผม
ครับ
เบาแหลม
ครับผมครับสวัสดีครับผมครับผม
พารวย channel ครับ นี่เก้าแปดครับครับผม
ครับครับผมสวัสดีครับ
นี่พ่อเซียนนาดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ข้างหลังนั่นเดือนสกาวนะครับ
สวัสดีค่ะฝากเนื้อฝากตัวในเด้อค่ะเด้อเดือดสกาว
ครับมานำกัน แต่ว่า
อันนี้ อันนี้ไผนี่
คนงาม
มีผู้บ่าวซีผู้สาวมีคนหนึ่ง
ว้า
นาน
อ่ามานำหมูคนหมูอยู่นี่
เห็นบ่ นะคะ
แต่ว่ามากับบัวดอกว่าอันนี้
ไว้ไว้
อันนี้
น้องครับน้องน้อง
สายฟ้าสายฟ้า
อันนี้น้องวะ
น้องโอ้
น้อง
เออครับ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 มามามาร่วมกันบัดนี้มา
ค่ะปะ
เบิ่งน้ำกัน
มาเบิ่งน้ำกันพี่น้อง FC ครับผม
มาตุ่มมาโฮมกันเนาะครับเนาะ เบิ่งแนวทางลาวพัฒนา
ก็เจ้าเห็นเฮาก็เจ้าก็ม่วนนำเฮาเด้
ครับผม
ถาแล้วเด้อถาแล้วเด้อ
เบิ่งบรรยากาศบ่ได้เกี่ยวกับตัวเลขนี่ก็เจ้าเห็นเฮาก็เจ้าโอ้ทีมงานนี่คือมีแต่ม่วนกับม่วนแท้
โอ้ยอย่าสิเบิ่ง
ขาดอยู่อย่างเดียวเด้ขาดเมา
บ่บ่
ว่าทีมงานนี่มีแต่ม่วนแต่ว่าเมาบ่ค่อยมี
อย่าสิเทิงไห้เทิงห้องว่าหมอลำหมู่เด้อเถอะเว้ย
FC ใครอยากโศกมันซื้อเลยเสี้ยนน้องค่ายงวดนี่
อ่ะ
ครับขันบตีว่าหลายตูเนาะครับเนาะเข้าโตพลาดยากเสี้ยนน้องค่ายนี่ครับแต่ว่า
เป็นยังไงบ้างเซียนปาตาน
ครับผมสวัสดี
งวดที่
ไป
ครับผม
แล้วเข้าใช่ไหม
มาทั้งบนทั้งล่างงวดนี่
ครับงวดที่แล้วเขาครับ
ทำไมไม่อยู่เป็น
อ่างวดที่แล้วมีธุระด่วนครับผม เกิดอุบัติเหตุอุบิเหตุจักนิดหนึ่ง
อ๋อค่ะ เขาหกเก่าเนาะ
ครับผม เขาหกเก้า
แต่ว่าลงไปในช่องเลยมอว่าแนวทางของเซียนปาตานลงในช่องแล้ว
เสี้ยนปลาตานกับเขาเก้าหกแต่ว่า
ครับผมลงเรียบร้อยครับ
แล้วก็
บ่เขาหมูเลยบ่เอามาลงน้ำหมูครับผม
พอเก่าแปดเซียนพอแหล่นี่ก็คือลงไปในช่องแล้วเนาะ
ครับผม
ตัวเลขของ
เออ
ที่ผ่านมาเลขเล่า
กลับลงไปได้ ลงไปได้ช่องแล้ว
พ่อแหลก็หกเก้า
ค่ะ
พ่อแหลก็หกเก้าตรงๆ
งวดที่แล้วหกเก้าเต็มเต็มๆเลขวิ่งกับเขา
อืม แต่ว่าบ่เขามา
งวดนี้
ค่ะ
บ่เข้ามา
ของพ่อแต้มก็ลงไปแล้วเล่นบ่
หกห้า ลงแล้ว
ลงไปแล้วอยู่เน่นช่อง แต่ว่ามื้อนี้ก็คือสรุปเลยนะครับเบิ่งเบิ่งแหน่ว่าแม่น
เนี่ย
ติดตามเบิ่งได้ส่องก่อนเนาะครับเนาะก่อนมาเบิ่งสรุป
น้อยๆ บ่แม่นน้อยๆนี่ค่ะท่านผู้ชมมึงคันเฮาสิออกมานี่ FC เพิ่นว่าจั่งซี้คือบ่คัดให้แม่จักโตสองโตแหน่แม่คุณแม่จะเบิ่งตัวเลขแหน่คุณแม่ มันบ่แม่นน้อยๆที่เฮาสิคัดออกมาได้
สิบเอ็ดสิบเอ็ด สิบสองสำนักครับทั้งหมด
เขามา
แม่น
ครับ
คัดกันนะครับ
คัดกัน
สิบสองสำนัก
คัดสรรกัน
ครับ
ทั้งเบิด
เบิ่งแหน่พุ่นคันเฮาสิลงนี่มันก็หลายโตคือเก่าแล้วคุณแม่
หลายพี่น้อง
อันนี้เฮาคัดสรุปเป็น
ครับ
เน้นๆให้
เอาตัวเล็กตัวเด่นค่าสีจำเลย
ครับ
เป็นจั่ง
นะ
ครับตัวเด่นครับผม
ใดมาจั่งใดก็ตัวเลขน่ะค่ะเซียนปาตาน
ครับพี่น้องวันนี้ขออนุญาตเด้อครับผมสำหรับเลขสามตัวนี้ครับผมฝากพี่น้องพิจารณาเนาะครับเนาะเป็นพิเศษครับผมเพราะว่าครับผมสูตรนี้เป็นสูตรที่เดินดีครับผมก็เลยเอามาย้ำให้พี่น้องนะครับเนาะสำหรับสายวิ่งอยากเอาไปเม็ดเดียวหรือตัวเดียวเลยก็คือเลขหาครับพี่น้องครับแต่ว่าเลขงวดนี้ถ้าติดให้ติดห้าหกเจ็ดด้วยพี่น้องครับผมครับ
อ่ะ ให้เซียนปาตานเพิ่นคนเว้าเนาะ
หมวดนี้เนาะครับเนาะ
วันที่หน่อยนะ
ครับเบิ่งไปน้กันครับผม
เขียนวันที่ไป
เขียนใส่กระดาษ
ครับผมขออนุญาต
เขียนวันที่นะ
ให้เฮาเนี่ย
ครับผม วันที่เอาตรงนี้เนาะพี่น้องสีแดงก็ได้ครับ
ค่ะ วันจันทร์นะคะที่สิบสองมิถุนายน
วันจันทร์ครับผม
เราบ่เก็บซุมนี้ออกติบ่เป็นตา
จันทร์
นั่นบ่
บ่เฮากับ
ที่สิบสอง
ค่ะ
อันนี้ก็คือคัดแล้วเด้อ FC เด้อเพราะว่า
มิยอหกหกครับผม
มันค่อยสิบ่นั่น
ครับ
กันมาแล้วนะครับ
ครับกันให้พี่น้องแล้ว
ทั้งเบิด 12สำนัก
ครับ ตัวเด่นๆเด้อพี่น้องก็สิมี
มาอีกแล้วหาเก้า
ห้าเก้า
หาเก้าเด้อพี่น้องครับผม
อืม หาเก้านี่เด่นสุดบ่นี่
กะ
สี่อาจารย์
ซีซีอาจารย์ครับในซีอาจารย์ครับจะมีครับผม
บนสี่หกว่ามันหลายหาอาจารย์บ่สี่หกกัน
ครับมีมีหาครับผม
เออนี่
ครับสี่หกครับก็คือให้พี่น้องไปเล่นสี่ตัวนี่แหละครับ พี่น้องครับทั้งหมดเนี่ย
โอ้สี่ตัว
ครับสี่ตัวสี่คู่นี่แหละครับผมสำหรับกันสำหรับร่องเอาไว้กันพลาดเนาะพี่น้อง ตัวกันตัวกันเบิ่นกันหยังก็สิมีให้สี่คู่คือกัน เดี๋ยวขออนุญาตยกไปใส่กัน มันอยู่ไกลกัน โอ้ขออนุญาตสีเจ็ดห้าเจ็ดห้า
ห้าห้า
ห้าห้าครับผมอันนี้ก็ชนอยู่สี่สำนัก อันนี้สามสำนัก
อืม
ไอ้ที่ขีดไว้พี่น้องสงสัยนะครับเนาะคือคือเวลามันชนกันนะครับอย่างตัวนี้ก็คือชนอยู่หาสำนักก็เลยติ๊กไว้ให้หาเถื่อ
โอ้
ค่ะ
สี่หก
แม่นแม่น FC เพิ่นสิได้เข้าใจ
อ๋อมันมันสิบ่ได้ไล่ตาเนาะ
อืมต้นหาสำนัก
ครับพี่น้องมันสิบ่ได้ไล่ตากันเขียน
ค่ะ
ไล่ตาสำหรับตัวกันนี่ พี่น้องอันนี้เป็นตัวที่พ่อแต้มเพิ่นมักนะครับ พี่น้องครับเพิ่นว่าซื้อซื้อตะละตารางก็ได้
ตัวใดแน่ล่ะ FC เพิ่น ตัวใด
สองห้า
สองห้าสองหกสองเจ็ดครับ
สองห้าสองหกสองเจ็ด
อ๋
พี่น้อง
พอแต้มเนาะมักสาม
ครับลองลองเอาไป
อค่ะ
คู่นี้
พิจารณากันเบิ่ง
ค่ะ
ซื้อสามคู่นี่ก็ถึงแล้วเนี่ย
ครับครับ
เลขล่างนี่
ครับพอแต้มเพิ่น
พ่อแต้มเพิ่นว่าเลขลาง
ค่ะ
ว่าซื้อสามคู่นี้ก็ถือว่าซั่น
ครับ
ครับเลขล่างเลขล่างไม่ต้องกลับเลยล่างอย่างเดียว
ครับ
ค่ะ
นะครับพอเตรียมกันออกมาจากพอเตรียมกับเชียนน้องไข่
ครับพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อกำลังสิไปจับให้
มาแล้วกรรมการ
กรรมการผู้สิมาจับให้ก็เลยเอาเหยียบมึงดูติ
ค่ะ งวดนี้ให้ถือทั้งบนทั้งล่างเลยเด้อเซียน
ครับ
มันจะมีเจ็ดหานี่คือเสี้ยนหน้าดีนะครับส่วนกันอยู่กับหาหาเด้อครับเด้อ
ครับ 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 ครับเจ็ดหาของครับ
ค่ะ
นะครับ
ตัวเลขของพอเซียนหน้าดีเพิ่นครับผมเจ็ดหาเอามาเป็นหลักให้พี่น้องครับ
ใช่ได้แล้วเอาไปฮอดใส่แล้ว
ครับจะเอาของตัวไปครับไอ้บอกเลยก็ได้หยิบให้
เสี้ยนของเจ้าของนี่ล่ะอยู่ไสบุนี่
ครับ
อ๋อแคปหน้าจอไว้
ครับผมไอ้
เดือนหาเดือนหกเดือนเจ็ดใช่มันบ่ค่ะ
ครับหาหกเจ็ดนี่ ครับผมสูตรนี่มันสิเดิน
คือวงกลมหา
หานี่คือ
เด่นตัวเด่นบ่เด่น
เด่นกว่าหมู่ครับ
รูด
เด่นสุดเนาะครับเนาะ
ก็หมู่บ่
เด่นกว่าหมู่หลายสำนักที่ชนกันที่เลขหา
อ๋อ
อ๋อค่ะ
เด่นเลขหา
เด่นสุด
ครับ เด่นสุดคือ
ค่ะ
แต่ว่าตัวตัววิ่งนี่ก็คือหาเด้อครับ
ครับ
ตัวเด่นเด่นสุดครับ
ครับตัววิ่ง
อืมเดือนหาที่ค่ะ
ครับมีหลายสำนัก ครับ
เด่นหาวิ่งในเล่นบ่หานี่
เอาหลุดเลยครับหลุด
ครับหาวิ่งได้เลย
วิ่ง
อืม
สายรูดรูดสายวิ่งวิ่ง
ครับ
ครับ
ห้า
บ่ผิดหวัง
เม็ดเดียว
บ่ผิดหวัง
สายหลุด
แต่ว่านี่คือจับกู
คิดว่างวดนี้นี่สิปังกันอยู่ดอก
ฟังอยู่บ่
แม่นบ่ค่ะ
ครับในความรู้สึกก็รู้สึกว่าครับละเอียดครับเฮ็ดละเอียดคักอยู่
คือคือคือคุยกันแล้วแม่นบ่
ครับก็คือคุยกันแล้วครับปรึกษากันแล้วถือว่าครับ
ปรึกษากันแล้ว ค่ะ
เอาแบบให้พี่น้อง ก็ขึ้นนำพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนั่นแหละครับก็เอาละเอียด
ค่ะ
แต่ว่าไทเฮานี่คัดมาแต่ก่อนหน้านี้ประมาณครึ่งชั่วโมงมาแล้วจั่งค่อยมารวมลงเอาแบบชัวร์ๆเลยเนาะ
ครับผม ครับ ครับผม ครับ ครับผม
ครับ
เอาเลขเล่างวดนี้ก็ให้มันปัง
เอา บัดนี้พี่น้องเฮาแตกยาวเลยเด้อบัดนี้
เนาะ
ครับ
มีอหยังอีกบ่มีอาจารย์ไหนบ่ใช่อันเชียนปาตันนะ
ครับนี่เซียนปลาตานีครับ
เชียนปาตันงวดก่อนบ่เข้า
ของเซียนปะ
ได้ได้ได้เออให้เพิ่นเบิ่งได้เพราะว่ามัน
ของเซียน
หกสี่หาสองครับ
โอ้
โอ้ของเซียนปะตันเด่นสองตัวเลยครับ
ที่เด่นให้ครับมีมีหกสี่ ครับผมเด่นมีสองคู่ซ้ำเก่า
หกสี่กับห้าสอง
ครับผม
ครับ
ครับมีอยู่ในนี่มีมาเลยครับ
อืม
อ๋
ไปชนกับเพิ่นเลยเอาของมาครับ
อ
รอบนี้เพิ่นเขาเวียนสองคู่
ครับ
ครับของเซียนปาตานเด้อพี่น้อง
เป็นเป็นตัวเด่น
แต่ว่าสองหางก็เด่นหลายสำนักซะเหลือเกินที่เดือนสกาวได้เฮ็ดคลิปไว้เนาะ
ครับครับ
ครับ
ก็เลยมาเป็นตัวเด่นกลับนำบ่ค่ะ
กลับครับพี่น้องกลับทุกตัว
บ่
กลับไปนำ
รถครับผมกลับตัวไว้นำเลยครับ
กลับไว้นำเนาะ ค่ะ เก่าเก่ากลับหาหากลับได้บ่จักหน่อยบ่
กลับได้ครับผู้อยากได้โต๊ดเนาะพี่น้อง
อ๋อค่ะ รูดห้าไม่ผิดหวัง
ครับ
อันนี้
รถหา
พ่อแหล่ FC จำได้เนาะผู้ใดได้เบิ่งได้ติดตามพ่อแหล่ก็ดีฮู้งวดที่ผ่านมาเน้นสองคู่กลางนี่ละที่เข้าหกเก้าตรงๆเลย
ครับ ครับ เขาหกเก่าครับ
ของพ่อแหล่ก็สี่หกคือกัน
อ๋อ
งวดที่แล้ว
เออ
ค่ะ
ก็เขาตัวเดียวกัน
ก็มาสี่หกกับสองเก้าอีก
มาส่วนกับของพ่อแหล่
ครับ
แม่นส้นกับของพ่อแหล่อีก
ครับถือว่าเป็นตัว
ครับสี่หก
เอาแต่เอาแต่
เด่นครับ
ครับผม
อาจารย์ที่เข้านะครับ งวดที่ผ่านมา
เอาแคปหน้าจอไว้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ครับมา
วันจันทร์เนาะค่ะเนาะมื้อนี้ล่ะ
เส้นหนองคายนี่เข้าคือกันอยู่ตรงงวดที่ผ่านมาจะไป
มันมา
ครับ
เข้าล่าง
ครับเขาหกห้า
อืมแต่ว่างวดที่เพิ่นเน้นมาให้หลักสอง
ครับ
สองห้าสองหกสองเจ็ด
สองห้าสองหกสองเจ็ดครับ
ครับ
เช่นหนองคาย
แต่ว่าสุดเด่นสุดก็คือสี่หกแม่นบ่ครับนี่
ครับเด่นสุดนี่สิอยู่สี่หกนะครับพี่น้อง
เพราะว่า หาอาจารย์เนาะ
ครับ
หาหาอาจารย์
รองลงมาก็หาเก้าแม่นบ่
ครับ
อืม
หาเก้ารองลงมาก็หาเก้ารองลงมาอีกก็สามหา
ครับ
อะค่ะท่านผู้ชม
สามอาจารย์แล้วก็สองหาสองอาจารย์ครับ
ตัวเลขที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะเดือนสกาวกะให้ FC ทั้งบ้านโชคดีร่ำรวยถูกกันไปนำกันกับเลขเล่า
อ๋อโศกๆมันมันๆได้ FC เด้อ
พี่น้อง FC ทุกผู้ทุก
พัฒนาวันที่ 12
เอามา
คนมันหมานกัน
ครับก็ส่วนที่บ่ได้แต้มสีไว้ก็
มิถุนายน 2566 สวัสดีค่ะ
เป็นตัวเด่นคือกันอยู่เด้อครับ
ครับผมพิจารณาเบิ่งตัวเด่น
อืม กันล่องไว้
ก็ให้ FC เราได้เอาไป
คือกัน
ซื้อไว้เบิดทุกตัวก็มีโอกาส
ครับ
ถูกหลายกว่าเราซื้อน้อยตัวครับ
ครับ
นี่ปูโคราชงวดที่ผ่านมาเข้าตัวกลับเด้อครับเนาะ
เอาครับพี่น้อง FC แคปหน้าจอไว้แอดรอบมาให้
นี่ปูโคราชงวดนี้ก็มีหกสี่
FC
ครับต้นกันหลายหกสี่สี่หกมาพอเตรียม
ครับพี่น้อง FC ครับผมทุกผู้ทุกคนเห็นตัวเลขเห็นแนวทางกันแล้วก็อย่าลืมเด้อครับผม
เดี๋ยวว่า FC ฟังอยู่ หกสี่สี่หก
เอาไปพิจารณากันเบิ่งนะครับเนาะ
ครับนี่คือปูโคราช
หกสิบหก
ครับสำหรับเลขเด่น
สรุปเล่า
เนาะ
ครับหรือว่าสายวิ่งครับถ้าบ่นั่นก็
พัฒนาสี่อาจารย์ดัง ร่วมกับ
วิ่งหมดเลยก็ได้พี่น้อง 5 6 7 นี่พี่น้องครับผม
หนึ่งคือเดือนสกาว เดือนหานะครับพี่น้อง
จะบ่ได้พลาดกันนะครับเนาะแต่เด่นชนกันหลายสำนักคือหาครับผมแต่ว่าจับคู่กับหาเก้า
ตัวเด่นเด่นเลขวิ่งงวดนี้ตัวเดียวพี่น้อง เด่นที่ห้า
สามหาสี่หกสองหาครับพี่น้องสำหรับตัวรองลงมากันไว้ได้อพี่น้องสองเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดหา
นะครับเด่นที่ห้าตัวเดียว ส่วนจับคู่เด่นจะมีอยู่สี่คู่ สี่หก
หาหาครับผมครับสำหรับเลขพอแต้มนี่ก็จะลืมเอาไปพิจารณาครับ
ห้าเก้าสามห้าสองห้า ส่วนตัวกันตัวร่องก็คือสองเจ็ด
สองห้าสองหกสองเจ็ดฝากพี่น้อง FC ทุกคนทุกคนครับผมชุกๆมันๆกัน
เก้าเก้า เจ็ดห้าและห้าห้าที่ครับ
ครับผมเจอกันอีกเที่ยนึงครับพี่น้องหลังหวยลาวพัฒนาออกครับ
แคปหน้าจอไว้ นะครับสรุปกัน
ขอให้พี่น้องครับผมโชคหมานร่ำรวยทุกคนทุกคน
สำหรับที่สี่อาจารย์ดังครับ
เขาดีนี่เพิ่นนะ
สวัสดีครับผม